กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบสมองสุบอน ว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวกับกับสบายดีเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศกับกับสบายดีพี่น้อง
เอาน้องมานอนลูกเอาไปนอนได้ไว้ มันยังเล่นเขาเนาะ
มื้อนี้เฮามาเฮือนน้องปูน้องแป้งพี่น้องเฮาถ่ายบรรยากาศอยู่เทิงเฮือนนั่นพี่น้อง เพราะว่า ขึ้นมาก็เลยมาเฮือนเพิ่นเลยขึ้นมาทางเฮือน เห็นแต่เกิดพี่น้อง ก็เลยว่าเบิ่งสิขึ้นทางเฮือนเบิ่ง ขึ้นมาว่าเพิ่นสิอยู่บ่พี่น้องลุ้นนำกัน สงสัยพากัน เฮ็ดหยังอยู่ในเฮือนแหละพี่น้อง ได้ข่าวมื้อเช้านี่เพิ่นลงใส่บาตรในเฮาก็พอดีบ่ได้ลงเพิ่นลงไปใส่บาตรเฮ็ดต้น มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่เนาะเพิ่นเฮ็ดต้นน้ำพอน้ำ น้ำพอเพิ่นที่เสียไปแล้ว เรือนเพิ่นพี่น้องสถานที่ที่เฮา อ้าวพากันเห็นหยังลูกหล่ะ
สบายดี สบายดีป่าลุง
มื้อนี้เป็นวันศุกร์บ่ได้เข้าบ่ได้ไปโรงเรียน เอาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมานั่งดีๆ ใครสินอนว่าว เป็นจั่งใดนอนที่นอนใหม่ตั้งแต่มื้อน่ะบ่ได้พ้อกันเลย นอนหลับอยู่ นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน <laughs> นอนหลับ มุ้งกะมี เอฟ ซี หลายฐานว่าน้อยไปพี่น้องแม่นอยู่ก็แคบไปจักหน่อยพี่น้อง แต่ก็พอดีแหละสองคนเนาะ นอน
เอ็นอย่าเหยียบมอนนั่น
พอดีว่าสองคนนอน ดีใจบ่ลูก
ดีใจ
เมื่ออันแต่แต่แม่บ่าวบ่เสียแล้วพี่น้องเขาก็บ่ได้มาเลย พอดีไปซอยงานเพิ่น ก็เลยบ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำเลยว่าปูแป้งเป็นจังใดอยู่จังใดแต่ก็ยังบ่ได้ลืมนะพี่น้องเพราะว่า มี เอฟ ซี หลายท่านก็เม่นมาเรื่องเงินน้องที่ยังเหลือเนาะ ที่ว่า เจ็ดพัน กว่าน้ำเฮานะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบบาท กาเฮากะสี เอามา ต่อเติมให้น้องพี่น้องเฮ็ดฟ้าเฮือนที่เฮาเคยเว้ากันนี่แหละ แต่ก็รอเพราะว่าเงินเหลืออยู่ เจ็ดพัน กว่าเฮาก็ อยากรอให้เงินได้ครบกันพี่น้องถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสมทบเข้ามาเนาะ เงินเงินส่วนตรงนี้ก็เลยเฮาสิ เก็บไว้ให้น้องให้ มีฟ้าบ้านนะพี่น้องเฮาก็ สิรอให้มันจุบฟ้าบ้านเฮาจังสิ เฮาจังสิ เฮ็ด ต่อนะพี่น้องเพราะว่า เรื่องฟ้าบ้านที่เฮาเว้าไปแหละพอดีหน้าฝน ยังมาก็แบบ มันบ่ได้สะอาดนะพี่น้อง อย่างที่เขาถ่ายไปนี่แหละแบบ ฝนมากก็คือเปียกเบิดนะพี่น้อง ว่าอีกปีสองปีก็ ก็คือสี อยู่บ่ได้แล้วนะเพราะมันเรื่องมันก็เริ่มดอก นอนกับน้ำตาไหลคู่มือคู่มือเพิ่นว่า ย่างนี่ลูกท้องย่างอันนี้ เครื่องคอง เฮาว่าสิให้บ่าวคงมาเฮ็ดอันน่ะให้ผู้ที่ทำแม่ก็บ่อยู่ เพิ่นไปธุระมาหยังอันนี้
ไม่ หาปูข้อไม่ใหญ่
เฮาว่าสิให้บ่าวคงมาตัดแล้วก็เฮ็ด เรียกว่าให้แค้นไว้เสื้อผ้าเด้
แค่ไม่
เดี๋ยวสิให้อันพอคิงคำมาเฮ็ดหมองแค้นเสื้อผ้าให้เพิ่นพี่น้อง กล่องเพิ่นก็เจ๊เก็บไปที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ถ้า บี เอ็ม มื้อนี้พากันกินข้าวกันยังลูก
กินข้าวกับต้มมาม่า
ต้มมาม่าอีกเลย มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียน ไปยังคือบ่ได้ไปโรงเรียน
ไปตักบาตรลากะเฮ็ดต้นให้พ่อ
อ่า เป็นยังหนาคือสิไม่เมื่อยแท้
อยู่ที่ในเฮือนมันหอน
แต่ในเฮือนมันหอนเลยหนากับซีดๆเลยน้องน้องแป้งบ่
เลย ต้องปู
น้องปูผู้เป็นเอื้อยเลยพี่น้องเพิ่นสิหน้าเศร้าตลอดแล้วบ่คือน้องแป้ง น้องแป้งสิหน้าสดชื่น
สี่
มี เอฟ ซี หลายท่านกันแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นทาง หลวงลุงพี่น้องเพิ่นก็ฝากของมาให้ มื้อนี้ก็ แต่ว่าของบ่ทันได้ฮอดเนาะมีหลวงลุงทางโคราช เพิ่นฝากของหลายกล่องเพิ่นว่าสี่กล่องพี่น้อง มาให้น้องปูน้องแป้งแล้วก็ให้เจ๊กับเราแน่ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นฝากหยังมาพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้บอกเนาะถ้าลุ้นนำกัน ว่าหลวงลุงมาฮอด บัดของหลวงลุงมาฮอดเลยเฮาสิไปรับเอาพี่น้อง เฮาสิไปรับเอาแล้วก็ <coughs> สิมาลุ้นนำกันเนาะว่ามีหยังแน่ ก่อนอื่นก็ ขอบคุณหลวงลุงหลายๆเด้อค่ะที่ฝากของมาให้น้องปูน้องแป้ง
ขอบคุณ ลวงลุงหลายๆเด้อขอบคุณลวงลุงหลายๆเด้อที่ฝากของมาให้น้องปูน้องแป้ขอให้สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จน แล้วก็ป้าแล้วก็ลุงแล้วก็
โดย
เอฟ ซี ทุกท่านขอให้อยู่ดีมีแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยร่ำรวย
โดยสาธุพี่น้อง แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่คอยช่วยเหลือน้องมาเนาะก็ถึงขั้นว่าสบายไปอันดับหนึ่งพี่น้อง อันดับแบบดีขึ้นหลายเลยแหละพี่น้อง อ่า เปลี่ยนของมาหอดกระถานหลุดน้ำกันพี่น้องว่าลุงลุงเพิ่นฝากหยังมาให้ แต่ที่ที่แน่ๆก็มีของโปรดเจ๊ก็เราเพิ่นว่าพี่น้อง ขอบคุณลุงลุงหลายๆค่ะคือกาแฟพี่น้อง กาแฟให้เจ๊กับเราโมโหจักทงถารุ่นน้ำกันพี่น้อง เพิ่นว่าของสี่กล่องบักใหญ่สามมื้อจังสิฮอดเพิ่นว่าอาจสิเป็นมื้ออื่นเนาะของสิฮอดพี่น้อง เพราะว่าสามมื้อก็รอลุ้นน้ำกัน ปูแป้งสิได้หยังแน่
โดย
บ่เคยได้จักเถื่อเนาะเฮาก็ เฮาก็ยังบ่มีอันบ่เคยมีจักเถื่อพี่น้องที่ เอฟ ซี ฝากของมาให้เนาะบ่เคยได้จักเถื่อส่วนมากก็สิได้แต่เงิน อ่าซอยเรือสายบุญเนาะมีแต่สายบุญซอยเรือเข้ามา ทาง <coughs> สิเป็นของเป็นหยังก็ดีใจเบิดทุกอย่างพี่น้องที่ จังไดก็ ดีใจพี่น้องที่มี เอฟ ซี เพิ่นแนมเห็นมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแนมเห็นเนาะที่ว่า อยากซอยเรือหรือสนับสนุนซองเจเกาเหลาค่ะ เจเกาเหลาก็ดีใจแห้งพี่น้อง ที่มีผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกท่านแนมเห็นนั่นสิ่งที่เราทำความดีเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ตอนนี้เจ๊กะเล่าก็ได้หมื่นซับเลยพี่น้อง แต่ ได้หอดจนมาหอดหมื่นซับจากเจ๊กะเล่าก็บ่เคยคิดเคยฝันเลยพี่น้องว่าสิได้หอดหมื่นซับ อ่าดีใจแห้งพี่น้อง ได้หมื่นซับก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณแม่ใจดีเลยพี่น้องที่ เพิ่นเป็นคนบอกคนสอนหรือว่าแบบให้ความรู้หลายๆอย่างเนาะ ให้ทางแบบ การซอยเรือทางหลายๆอย่างก็ ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะแล้วก็ เอฟ ซี นำทุกท่านนำพี่น้องคุณแม่หลายๆท่านนำเนาะ ที่เพิ่นคอยเบิ่งบ่ข้ามโฆษณาเจกับเราก็จน พอได้เงินเดือนได้เลี้ยงครอบครัวพี่น้องหรือว่า ได้แบบ เลี้ยงครอบครัวพอได้อั่นซื้อเครื่องซื้อของกินของใช้นะพี่น้อง เพราะว่าสำหรับที่ว่าการขายเครื่องขายของก็ ก็ขายได้อยู่พี่น้องก็ขายได้แต่แบบ ก็พอได้กินได้ใช้เนาะ ก็เลยมาเห็นแบบว่าอัน YouTube ก็ ก็ดีใจพี่น้องที่แบบว่าประสบความสำเร็จนะนะ อ่าก็ย้อนหยังก็ย้อนมีหมู่คู่และ เอฟ ซี ทุกท่านและพี่น้องคอยช่วยเหลือให้กำลังใจเนาะ ก็จนได้มาแบ่งปันให้เด็กน้อยๆอย่างน้องปูน้องแป้งเรือ การช่วยเหลือที่ผ่านมาก็ดีใจได้พี่น้องได้เห็นให้ ทุกคนมีความสุขเนาะ อย่างประทับใจที่สุดพี่น้องเมื่อนั้นได้พาเด็กๆไปกิน หมูกระทะเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีมีเอื้อยกับคุณแม่เพิ่น support แบบว่า ให้พาเด็กๆไปเลี้ยงอยู่ หมูกระทะครั้งแรกเราเห็นเราก็มีความสุขเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านก็มีความสุข ส่วนเอื้อยเพิ่นก็เห็นนะที่เฮามาสอนเรือน้องก็ เพิ่นว่าเอื้อยเห็นแล้วก็ดีใจเบิ่งไปยิ้มไปแบบว่า เฮาก็ดีใจพี่น้องเฮาเห็นแล้วก็คนที่เพิ่นซอยก็มีความสุข ตัวเฮาก็มีความสุขคน คนที่เฮาซอยเรือเพิ่นก็มีความสุขนะพี่น้องก็ ขอบคุณหลายๆเด้อแบบ เฮาก็อยากรักษาตรงนี้เฮาก็พยายามเต็มที่พี่น้อง รักษาความดีตรงนี้ไว้ ก็ ขอให้ไปถึง ดวงดาวพี่น้อง <laughs> อย่างที่แบบ เออมีแบบว่า ยอดซับก็เพิ่มขึ้น ผู้ติดตามเอายอดซับหรือว่ายอดวิวก็เพิ่มขึ้นจากแต่เก่าพี่น้อง ขอบใจหลายๆ เนาะ <laughs> ดีใจนะคนน้องแป้งแกพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่เขาไปเล่นน้ำเอื้อยบ่
เข้าไป
บ๊ายบายจะเข้าไปก็ได้คันคันยาก เฮ็ดหยังพากันเฮ็ดหยังบ่ เฮ็ดเวียกซอยแม่ใหญ่อยู่
เฮ็ดเอาน้อง
เอาน้อง หดผักและ
เอาประสาทนี่
หดละเช้านี่ หาบ่หดบ่หรือว่าเฮ็ดอะไร
จากไม่มีใหญ่บ่ลงไปหดว่ามีแต่สาวหลาหดว่าไปตักบาตรก็มีใหญ่
เออคือบ่ไปหดศาลาซะ
ไปตักบาตร
อ๋อ ไปหดผักซะแม่ใหญ่ตื่นเช้ามากอะ เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้มีเวียกหยังเขาก็แล้วแล้ว โรงเรียนก็มื้ออื่นก็บ่ได้ไปหยุด หยุดโรงเรียนเนาะพี่น้อง แต่เงินนั่น ส่วนที่เหลือเฮาก็รอพี่น้องรอผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเทื่อมีเพิ่นสมทบเข้ามาเนาะเฮาก็สิได้แบบ อ่าแอมฟ้าเฮือนหรือว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้น้องนี่แหละพี่น้อง เฮา หลักๆนะเฮาก็อยากได้ฟ้าเฮือนนี่แหละให้เพิ่น เพราะว่าเฮาให้ให้สร้างประเมินราคาให้เลยพี่น้อง เพิ่นว่าประมาณหมื่นหารวมเบิดทั้งค่าสร้างอุปกรณ์ หรือว่าค่า ค่าสร้างอุปกรณ์แล้วก็ซื้อไม้เสริมพี่น้อง สร้างว่าประมาณหมื่นหารวมเบ็ดเสร็จ
มันตีน
ก็ขาดอีกอยู่ประมาณแปดพันพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เรามีอยู่เจ็ดพันเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ดุนกันพี่น้อง แต่เราก็บ่ได้ได้ได้มีความหวังเนาะพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะเราก็บ่ได้ว่า ลองว่าเอ้ยมีผู้ใหญ่ใจดี แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อเราก็บ่ได้ว่าแบบว่า บ่ได้แต่แต่ความกรุณาความเมตตาของผู้ใหญ่เนาะ ถ้าเพิ่นอยากช่วยเหลือก็ ยินดีพี่น้อง เอาตามที่แบบว่าเพิ่นช่วยเหลือเขามาได้ห้าบาทสิบบาทเท่าใดก็ ก็ยินดีพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาเลยเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้า
สบายดีป่าลุง
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจเกาเหลาด้วยพี่น้อง ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านอยู่ดีมีแฮง พ่อแม่ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขสุขคนพี่น้อง ไปแล้วจ้า